สวัสดีครับ ผมมิกนะครับ วันนี้ก็มาเล่น map Iron Man สาม เอ้ย Iron Man อะไรก็ไม่รู้นะเออแป๊บนึงขอเอาไอ้นี่ออกไปจากหน้าปัดก่อนนะครับมันออกไปแล้วนะครับ นี่คือตัวละครผมนั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้เราอยู่ใน map Iron Man นะครับผม โอเคก็บอกไปแล้วเนาะนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่ในคอมนะครับ ซึ่ง ที่เปลี่ยนมาคนละ map ของ Blox Fruits เนี่ยเพราะว่า เออเริ่มเบื่อแล้ว เดี๋ยวค่อยไปทำ Blox Fruits ใหม่ ถ้ามีอะไรดีๆ จะมาบอกนะครับผม โอเค ซึ่ง อันนี้นะจะมาสอนเล่นในคอม นะครับวิธีการเล่นในคอมอาจจะรู้ไม่หมด แต่ก็พอพื้นฐานละกันนะครับผม อย่างแรกนะครับ ถ้าทุกคน ออยากเรียกชุดเกราะโดยไม่ต้องพิมพ์ อันอันนี้สำหรับในคอมเท่านั้นนะครับ ในคอมทำได้อ่ะทุกคนอาจจะสงสัยอ่ะบอกก่อนละกันเดี๋ยวล้อผมนะครับว่าคีย์บอร์ดนี้ไว้ทำอะไร แล้วทำไมไม่ใช้คีย์บอร์ดนี้ คือคีย์บอร์ดเนี้ยมันไม่มีภาษาไทยเข้าใจไหมถ้าจะพิมพ์ภาษาไทยต้องใช้อันนี้ นะครับผมโอเค ซึ่งวิธีการกด เจ้าตัวเรียกชุดเกราะโดยไม่ต้องพิมพ์ในคีย์ในคอมเนี่ยอ่ะถ้ามือถือก็ต้องพิมพ์ใช่ไหมกดกดไปตรงนี้แล้วก็ C A L L S U I T อะไรเนี่ยนะครับแต่ว่าในคอมไม่ต้องนะในคอมกดตัว Q นะครับ ตัว Q นะครับ แป๊บนึงผมถอดสายชาร์จก่อน <laughs> อ่าจะกดตัว Q นะครับตัว Q ตัวเดียวนะครับอ่ะกดนะ กดแล้วนะครับ นี่มันจะเด้งมา เป็นหน้าปัดอย่างนี้นะครับให้เราเลือกนะ นะครับก็ เดี๋ยวจะรีวิวท้ายคลิปนะครับพวกชุดเกราะพวกเนี้ยอ่ะเอามาสักตัวหนึ่งอ่ะแปดห้าตอนนี้ยังทำไม่ได้นะมัน error อยู่นะครับโอเคให้ทุกคนเรียกมาสักชุดหนึ่งนะครับ Mark สี่สิบสามสี่สิบสองจะเหมือนกันนะครับผมไม่ต้องตกใจนะครับแบบนี้เขาอันนี้เอาไม่เหมือนกันนี่หว่าผมลืมดูชุดเกราะตรงนี้ไม่เหมือนกันนะครับ อ่าไม่เหมือนกันนะครับไม่เหมือนกันตรงไหนนะครับมาดูกันนะครับอ่ะในคอมลบชุดเกราะได้ด้วยนะครับผมลืมบอก ไม่เหมือนกันตรงไหนมาดูกันนะครับผมลืมบอกผมไม่ได้สังเกตเนี่ยขอโทษนะครับ โอเคนี่อันนี้จะทองเยอะกว่านี่เห็นไหมตรงเนี้ย นะครับผมขอโทษด้วยละกัน ก็อันนี้นะครับก็ นะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับอ่าในคอมนะครับ เปิดหน้ากากคืออ่าถ้าในมือถือก็จะอันนี้ใช่ไหม ใช่ไหมเอออันนี้แต่ว่าในคอมนะครับคือ K นะครับตัว K นะครับ ก็จะคือเปิดหน้ากากนะครับเปิดปิดหน้านี้นะครับกด K หนึ่งตัวเปิดกด K อีกตัวปิดนะครับผม แล้วก็ พลังพลังก็คือต้องกดตรงนี้เท่านั้นหรือรอแบตเตอรี่หมดหรือว่าเราอยู่สูงเกินไปนะแบบ อากาศมันสูงเกินไปนะครับก็จะโดนพลังอย่างนี้เลย นะครับวิธีการแก้นะครับในคอมก็คือกดตัว N กดตัว N เท่านั้นหรือว่าจะลบชุดเกราะก็ได้ลบชุดเกราะคือ X อ่ะ เข้าใจไหม เรียกชุดเกราะคือ Q ลบชุดเกราะคือ X ถอดชุดเกราะคือ N เปิดหน้ากากคือ K อ่ะ ลองดู กดอ่ะเปิด เปิดใช่ไหมอ่ะ กด N ไปแล้วนะเมื่อกี้ แล้วก็ถ้าทุกคนอยากเสกใหม่ กด Q อีกรอบหนึ่ง มันก็จะสวมให้อย่างนี้เลยนะ อ่ะ ก็จะเห็นไหมก็แก้ได้แล้วนะครับ สำหรับในคอม สำหรับมือถือก็อาจจะต้องรีเซ็ตตัว หรือว่าอาจจะต้องทำอะไรอย่างอื่นนะครับผม อ่า ซึ่ง ต่อไปนะครับ คือการที่ เรานะครับ คือจะ อ่า เอ่อ เคียกดผิด <laughs> คีย์นะ ในมือถือก็กดพวกตรงนี้แหละ ปุ่มสามปุ่มสี่ปุ่มเนี่ยแหละ เนี่ย เนี่ยเห็นไหม นะครับผม สำหรับต่อไปนะครับ คือนักข่าวนะครับ นักข่าวคืออะไร ก็คือปล่อยอันเนี้ยแหละ เนี่ยเห็นปะ วิธีการของคอมนะครับ คือกดตัว N เอ้ย กดตัว E E เนี่ย E เนี่ย E ข้าง W เนี่ย ที่มันเอาไว้เปิดกระเป๋าในเกม Minecraft อ่ะดู ก็จะกดรัวๆเลย นะครับ ถ้าในคอมมันก็จะชี้ตามลูกศรนะ เนี่ยตามมันเนี่ย ตามไอ้ตัวเนี้ย วิธีการยิง rocket นะครับ rocket rocket ถ้าในมือถือก็กดตรงนี้ใช่ไหม ถ้าในโทรศัพท์ก็คือ เอ้ย ถ้าใน อ่า คอมก็กดตัว R นะครับ ข้าง E เนี่ยระเบิดเลย เนี่ยเห็นนะ กดตัว อันนี้ก็ E E E R R ไม่ติด R R ติดแล้ว ตัว T นะครับ ตัว T ตัว T ทำอะไร ดูนะครับผม นี่คือตัว T นะครับ ก็คือเอาง่ายๆก็คือไม่มีเหี้ยอะไรเลย อ่ะ ขอโทษคำหยาบ อ่า วิธีการบินของ คอม เอ้ย วิธีการบินของมือถือ ก็จะคือกดเที่ยวบินใช่ไหม เที่ยวบิน เนี่ย เที่ยวบิน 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 ส่วนในคอมนะครับ กด Space Bar สองรอบ หรือว่า กด F กด F แค่รอบเดียว กดอีกรอบคือปล่อย กดอีกรอบคือเดิน นี่นี่นี่เป็นอย่างนี้เลยนะครับ ซึ่ง โอเค ลาแล้วก็ คือ อ่ะ ผม ผมรู้แค่เนี้ย ทุกคนผมรู้แค่นี้ เอา เอาง่ายๆเลยนะ ผมรู้แค่นี้นะ เพราะมัน มันก็หมดแล้วใช่ไหม ในโทรศัพท์ก็ทำได้แค่นี้เนี่ย หกปุ่มเนี่ยมันก็ทำได้แค่นี้นั่นเองนะ แต่ว่าในมือถือก็อาจจะถอดชุดเกราะไม่ได้ เอ้ยถอดได้นี่หว่า มันก็อาจจะลบชุดเกราะไม่ได้ อ่า ลบชุดเกราะไม่ได้ นี่ครับผม โอเค ต่อไปจะรีวิวชุดเกราะกันแล้วนะ โอเคครับ เข้าสู่การ อ่า รีวิวชุดเกราะนะครับผม คืออันนี้ต่อไปก็จะเป็น Mark สองนะครับ Mark สอง Mark สองจะเป็นอย่างนี้ครับ นู่นมันจะลอยมาอย่างนั้นเลยนะ จริงๆมันจะต้องอันนี้มาเป็นตัวใช่ไหม แต่ว่าอันนี้มัน เออไม่เป็นไรมันทำได้ขนาดนี้ก็สวยละ จะเปิดหน้ากากรีวิวนะครับผม โอเค เพราะทุกคนก็รู้ปุ่มหมดแล้วเนาะ ก็มา เดี๋ยวเอาห่างกันหน่อย ไปเลย let's go นี่คือผมเล่นมือเดียวมันไม่ถนัดว่ะ ปกติมันเล่นสองมือนะครับผม ความเร็วของชุดเกราะตัวนี้นะครับผม ก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบ แบตเตอรี่ลดพอ ไม่ได้ช้าไม่ได้ไวนะครับผม อ่า ความบินสูงนะครับ บินสูงได้เท่าไหร่นะครับผม มาดูกันนะครับ บินสูงได้ นานหน่อยนะ โอเค ร้อยหกสิบนะครับ คือชุดเกราะนี้ขึ้นเหนือ ร้อยหกสิบ ไม่ได้นะครับผม โอเคนะครับ ก็ยิงเหมือนปกติเลยนะครับผม E R R R I R เออ นี่ครับผม ถ้าลง ลงอย่างนี้ มันก็ลงอย่างนี้ทุกตัวเลยเอาง่ายๆ อืม โอเค ก็ต่อไปนะครับผม เป็น Mark สาม Mark สาม Mark สาม มันนี่ไม่ใช่เซิร์ฟบีนะ โทษทีแล้วกัน ถ้ามีใครมายิงก็ขอโทษ โอเค สวมเลย เหนื่อย ตอนนี้มันก็เวลากัน เออ ตี ตีสามจะตีสี่แล้วนะ แต่ ถ่ายคลิปอะไรตอนนี้ก็ไม่รู้นะ ก็จะมีความเงาอยู่พอสมควรเลยนะ ในมือถือก็จะ เอ้ย ใครที่ดูคลิปก็จะเห็นว่าเงาชิบหายในกล้อง แต่ว่าชีวิตจริงก็เงาเหี้ยๆเลยนะครับ <laughs> โอเคครับ พลังงานลดไม่ค่อยไหวนะครับผม ความเร็ว ร้อยห้าสิบ เหมือนกันนะครับผม โอเค อ่า ความสูงนะครับ ไปดูกันเลย เดี๋ยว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  ฮะ เอาดีดิ เอาจริงดิ เฮ้ย มาดูกันครับว่าแค่ไหนนะ ผมว่าร้อยห้าสิบว่ะทุกคน เฮ้ย ไม่ใช่ว่ะ เฮ้ย เท่าไหร่วะเนี่ย จะถึงร้อยหกสิบวะเนี่ย โอ้ย ร้อยหกสิบ โอเค ร้อยหกสิบเหมือนกันนะครับผม โอเค ลงเลยครับพวกคุณ ตึกมันแคบว่ะ เอ่อ อ้าว กูร่วงนี่มาโอเค โอเคครับ ต่อไปชุดเกราะ เป็น Mark สี่นะครับผม Mark สี่ หาที่ตั้งกล้องไม่ได้ป่ะจริงๆเนี่ยทุกคน หาที่ตั้งกล้องไม่ได้ นี่ผมจะรีวิวถนัดกว่านี้แล้วเนี่ย ครับอยาก ได้ที่ตั้งกล้องนะครับ บอกให้รู้ไว้นะครับว่าเผื่อจะรักจริงนะครับ ไม่เคยทอดทิ้งนะครับ ไม่เคยเสียใจพอแล้วเดี๋ยวลิขสิทธิ์นะครับ ไม่รู้นะครับ ผมหยิบรูบิกมา รูบิกนี่ผมเล่นนะ ผมเล่นเป็นอยู่ ก็แก้ได้เลยแหละ ไม่ใช่อยู่หรอก เดี๋ยวมันไม่ค่อยอยู่ทุกคน รูบิกมันแข็งแรงนะ ผมเอารูบิกง่ายๆมาวางนะ เพราะว่ารูบิกแพงเดี๋ยวมันเป็นรอย โอเคได้แล้วเว้ย เดี๋ยวละเว้ย เดี๋ยวละเว้ย เฮ้ยทำไมมันเอียงวะ ขยับนิดนึงนะ โอเค นี่ครับ ซึ่งความเร็วนะครับ ทุกคนอาจจะเห็นแค่นี้นะ ขอโทษขออภัยด้วยนะ ความเร็วนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับผม ความสูง ผมว่า หนึ่งร้อยหกสิบ นั่นไง ร้อยหกสิบ เป๊ะๆเลยนะครับ โอเค เฮ้ย ผมเผลอทอดชุดเกราะไอ้เหี้ย เอามาหกเลยมาหก ไม่ทันวะ อืม เรียบร้อย กดผิดอะผมต้องกด F อะ แต่ผมเผลอไปกดลบชุดเกราะเลยอะ โอเคไม่เป็นไร มาหกครับ ต่อไป ต่อไปจะเป็นมาหกนะครับผม มาหกจะ จะ จะเหมือนมาร์คสามสิบสามนะครับ แต่มาร์คสามสิบสามจะไม่มีสีทองอย่างนี้ ถ้าจำไม่ผิดนะครับผม โอเค ไปดูกันเลยนะ หมารูปร่างหน้าตาอย่างนี้ นะครับ ไป บินร้อยห้าสิบเหมือนกันนะครับ ความสูงน่าจะร้อยหกสิบเหมือนกันนะครับผม ใช่ไหม โอเคครับ ร้อยห้า โอ้ย ร้อยหกสิบ โอ้ย บินหนีด้วย ไม่สู้ ไม่สู้เว้ย ตามมาวะ ไม่ตาม ไม่ตาม ดีละ โอเค รีวิวกันใต้ดีดีกว่าทุกคน โอเคนะครับผม ต่อไปนะครับ จะเป็นชุดเกราะมาเก้านะครับ มันข้ามกระโดดจังวะ กระโดดมาปิ้วไปเลย เอามาอย่างเงี้ย เอามาละ ช้าเหี้ย มันช้านะ ใครที่ไม่ชอบคำหยาบก็ไปไกลนะ หน้าตาแบบนี้นะครับ หน้าตาแบบนี้นะ ขอบสีแดงนะครับ ปกติสีฟ้านะครับ มาจากไหนก็ไม่รู้นะเนี่ย โอเคบินเลย ร้อยแปดสิบครับ จบ นะครับ จบ ร้อยหกสิบ เอ้าเหี้ยลืม ความสูงเหี้ย ลืมความสูงทุกคน ขอโทษขอโทษขอโทษผมไม่ได้ตั้งใจว่ะ คลิปนี้ตัดต่อน้อยนะครับ เพราะอะไรนะครับ เพราะผมวางรูบิกไว้นะครับ ปิดไอ้ตรงที่มันตัดอะ ผมใช้ตัดสดๆนี่แหละ อ่ะร้อยแปดสิบผมว่าร้อยหกสิบเหมือนเดิมอ่ะ มันก็เป็นเหมือนเดิมตลอดแหละ เธอเธอก็เป็นเหมือนเดิมตลอดแหละเฮ้ย เฮ้ย ไม่ใช่ร้อยหกสิบว่ะ เฮ้ยหกสิบห้าแล้ว ร้อยเจ็ดสิบเอ้ย ไม่ใช่ เฮ้ย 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 เฮ้ยร้อยแปดสิบยังไม่ใช่ เฮ้ย ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว เฮ้ยสองร้อยเปล่าสองร้อยแหละ เฮ้ย เอาเรื่องนะเว้ย มาเก้า เฮ้ย มาเก้าก็เอาเรื่องนะ มาเก้าก็เอาเรื่องนะ เฮ้ย มาเก้าก็เอาเรื่องนะ สามร้อยไหม มาสามร้อยเฮ้ยสามร้อยผ่านว่ะ เอาเอาเกิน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  แล้วอาตีสักผมขี้เกียจนับแล้วมันนานอะ สามร้อย ตีใหม่ก็ได้วะ สามร้อยยี่สิบ นะครับสามร้อยยี่สิบสุดท้ายก็ต้องนับ เอาเฮียกดผิด เฮ้ยขอโทษทุกคนผมตั้งไม่ได้ตั้งใจอะ โอเครับชุดก่อนเลยแล้วกัน โอเคต่อไปก็จะเป็นชุดอย่างนี้นะ อันนี้อันนี้ mark อะไรนะนี่ mark อะไรนะเชี่ยอันนี้ mark อะไรวะ แป๊บนึงนะทุกคนขอขอเช็คใหม่ อันนี้ mark สิบสอง สิบสองใช่ไหมใช่ไหมสิบสองใช่ไหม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 อย่างเงี้ยแหละใช่ไหมใช่ไหม เฮ้ย มันมาละ นั่นไง ทำไม่ผิดอ่ะ สิบสองนะครับ mark สิบสองนะครับ ความเร็วความเร็วร้อยห้าสิบความสูงร้อยหกสิบมาอย่างนี้แล้ว ร้อยหกสิบไปนั่นร้อยหกสิบ ในแคมผมกะไว้แล้ว โอเคไม่ตายเชื่อมดิผมรู้เล่นมาเยอะสิบสามครับ สิบสามมาทางไหนสิบสามมาทางไหน อ่าทางนั้นเดินรับ สิบสามหน้าตาอย่างนี้ครับเหมือน อ่าสิบสามหน้าตาเหมือนสี่สิบนะครับ นะมาสิบสามเป็นหน้าตาสี่สิบ ความเร็วสองร้อยครับผมความสูง ร้อยหกสิบนะครับผมร้อยหกสิบ เฮ้ยทำไมความเร็วสองร้อยถึงร้อยหกสิบวะเฮ้ยไม่ต้องโห สองร้อยห้าเลยอ่ะ เกิดไม่ใช่เกิด โอเคต่อไปสิบสามนะครับผมความเร็วสิบสองนะเมื่อกี้ความสูงร้อยหกสิบ เดินหนีชุดเกราะไม่พันหรอหึ อะไรอะ ฮะทำไมอ่ะ ทำไมเป็นเงี้ย อ้าวอันเดียวกันเลยนี่หว่า อ้าวทำไมเป็นงั้นอ่ะ อ๋อต่อไปมาสิบสี่ ขอโทษขอโทษขอโทษผมไม่ได้ตั้งใจมาทุกคน ต่อไปมาสิบสี่แล้วเฮ้ยเฮ้ยชอบสีนี้อ่ะมันเท่มากเลยอ่ะ มันเป็นแบบดำๆอะไรอย่างเงี้ยดำๆหน่อย ในกล้องอาจจะเห็นว่าดำดำเงาแต่จริงๆมันเป็นสีเทาๆดำๆเนาะ นะ <coughs> ขอโทษที่ไออ่ะ โอเค ก็ความเร็วนะไป มาสิบสี่นะความเร็วสองร้อยนะความสูงร้อยหกสิบ อืมร้อยหกสิบ เนี่ยผมร้อยหกสิบ ชอบถลายอย่างเงี้ยแหละ อ่ะสิบเก้าต่อไป มาทางนี้เชื่อผมว่า ไม่มาอยู่ไม่กี่ทาง ร้อยสิบเก้านะร้อยเอ้ยสิบเก้าก็จะเหมือนมาร์คห้านั่นเอง ร้อยร้อยเอ้ยสิบเก้าก็จะเหมือนมาร์คห้า ตรงนี้มันเป็นสีแดงตรงนี้สีทองไม่ค่อยเท่เท่าไหร่ ทำไมไม่ทำมันสีทองเลยเชื่อว่าทุกคนเนี่ยทุกคนเห็นอย่างเงี้ยเห็นเท่ๆอย่างเงี้ยจริงๆอะตรงเนี้ยมันคือคอเราเว้ย มันคือคอของเราเนี่ยมันคือหัวของเราเห็นปะ มันแค่เอาหัวไปย้อมสีเว้ย เนี่ยเห็นปะมันเป็นคอของพวกเราเว้ยมันไม่ได้คุมทั้งหมดมันคุมแค่ตรงนี้ แล้วก็ทำเป็นเหมือนคอเรา เฮ้ยเหี้ย ความเร็วสองร้อยยี่สิบนะครับความสูงร้อยหกสิบ เฮ้ยไม่ใช่ว่ะความสูงเท่าไหร่ นับอยู่นะผมนับอยู่ โอเคสามร้อยสามร้อยสี่สิบนะครับผม Counter Attack Slide เชื่อนี่ Counter Attack Slide เลย ยิงหน่อยแล้วกัน Counter Attack Slide เอาเที่ยวคอหักเลย เอ้า ไม่ได้ตั้งใจ โอ้ยเมื่อกี้สิบเก้าต่อไปยี่สิบนะ โอ้ยถ้าทำอย่างนี้ชุดกรอบจะดันเราน้อง โอเคดันดันได้ก็ดี แป้ง โอ้อันนี้ก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ก็พอได้นะครับผมโอเคไปดูความเร็วกัน ความเร็วสองร้อยสิบนะครับ ความสูง อ๋อเชี่ย ทำไมมันหยุดบินอะ คีย์บอร์ดพังเหรอ ไม่นะเฮ้ยสี่ร้อยอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเอาเรื่องนะ ห้าร้อยห้าร้อยห้าร้อยแล้วไงต่อห้าร้อยแล้วไงหกร้อยอ่ะเฮ้ยเฮ้ยหกร้อยแล้วไงต่อเจ็ดร้อยว่ะเฮ้ย เฮ้ยเจ็ดร้อยห้าสิบ เจ็ดร้อยห้าสิบโอ้ยเดี๋ยว มึงออกมานอกอวกาศเลยนี่ Mark ยี่สิบอ่ะผมจะเก็บวิดีโอนี้ไว้นะ Mark ยี่สิบทำได้ขนาดนี้เลยเหรอครับ คุณจะโกงกันไปแล้วนะ Mark ยี่สิบ คุณจะ ได้หีกันไปแล้วล้อเล่นล้อเล่น ช่ามึงทำได้ไงวะ Mark ยี่สิบนะครับต่อไป Mark ยี่สิบเอ็ดครับ Mark ยี่สิบเอ็ดก็ออกไปนอกอวกาศได้นะผมจำได้ผมรู้ว่าผมเรียนมาเยอะแล้ว โอเคบินต่อเลยนะผม เมื่อกี้เจ็ดร้อยห้าสิบ เอาเจ็ดร้อยห้าสิบ ต่อไปอันนี้เท่าไหร่ อ่าอันนี้สู้นะครับอันนี้สู้นะ อันนี้สู้นะเก้าร้อยห้าสิบตีสักประมาณนี้นะครับผม อ่าตีสักประมาณนี้เดี๋ยวอยากฉีดไปตรงนั้นจังหวะ มันเป็นสีทองอะ ขี่เด็กแค่ผมลงลงไปเลย ต่อไป Mark ยี่สิบสาม เข้าโลกกันครับ มึงเร็วจังวะ ยี่สิบสามก็จะเป็นคล้ายๆลายพรางครับเอาเชี่ยกดผิด อ๋อคือมึงไอ้นี่เหรอ คือความเร็วมึงไอ้นี่ อ๋อคือไฟมันแจ้งเตือนทุกคน มันได้แค่นี้นะครับผมก็ปาไปสักร้อยห้าสิบแล้วกันนะครับ ความเร็วความเร็วร้อยห้าสิบนะครับผม โอเคจัดไปวัยรุ่นยาวไป นี่ครับโอเคต่อไป Mark ยี่สิบเจ็ดนะครับผม Mark ยี่สิบเจ็ด ผมให้เลยนะครับผมเจ้าตัว อ่า Mark ยี่สิบเอ็ดกับ Mark ยี่สิบ ได้ใช่ไหมใช่ไหมเดี๋ยวแป๊บนึงขอเช็คนะโอเคใช่ใช่ใช่เอ้ยเดี๋ยวสิบเก้าอ่ะยี่สิบเลยยี่สิบ ยี่สิบยี่สิบเอ็ดนะครับผมตึงมาก นะออกไปนอกเลย นะครับ โอเคต่อไปมาดูเจ้ายี่สิบเจ็ดกันนะครับยี่สิบเจ็ดข้ามรุ่นกันเลย ทีเดียวเชียวออกไปนะครับความเร็วร้อยห้า สิบนะครับผม อันนี้โอเคร้อยหกสิบนะครับผม So fucking days Joe fucking hell จะให้มันลงเท่ๆหน่อยเอ้า กูให้มันลงเท่ๆนะ เอาจริงนะ ร้อยยี่สิบแปดก็จะเป็นคล้ายๆเหมือนเมื่อกี้นะแค่เปลี่ยนสีได้แค่นั้นเองแต่ลายเดียวกันนะ ไป ความเร็ว ร้อยห้าสิบเหมือนกันนะครับส่วนเจ้าตัวนี้ก็คือร้อยหกสิบโอเคถูกต้องตามระเบียบโบเปะโบปะปะปะ เฮ้ยเมาส์เมาส์เป็นไรอะทุกคน เฮ้ยเมาส์ผมเป็นไรวะเฮ้ยเมาส์ผมเป็นไรเนี่ย เฮ้ยเมาส์ผมเป็นไรอะ เอาเฮ้ยเมาส์ผมเป็นไรอะ ผมไม่ได้เปิด shift lock หน่อยเฮ้ยเมาส์เป็นไรอะ เฮ้ยเชี่ยเมาส์แบตหมดเหรอ ไม่น่าใช่นะ เมาส์เป็นไรอะ เฮ้ยน้องน้องเมาส์น้องเมาส์น้องเป็นไร เหี้ยเปิดปิดไมค์แป๊บ กากีดังไอ้กากีดัง เฮ้ยเป็นไรเนี่ย เฮ้ย เหมือนเราเปิดคลิปล็อกอยู่เลยทุกคน ก็ไม่ได้เปิดนะ เมาส์เป็นไรอ่ะ เมาส์ อ๋อเฮียกลับมาเหมือนเดิม อะไรอะงง โอเคอันนี้ก็ได้ test ไปแล้วใช่ไหมที่ยิงอะไรนักหนานี่สัตว์ อุ้ย เซ็นเซอร์คำว่า แต่ว่าไม่ได้เซ็นเซอร์คำว่า นะครับผม ต่อไปมาร์คสามสิบดูแล้วสามเอ็ดดูแล้วสามสามดูแล้ว จะยิงทำอะไร หึ สี่สิบดูแล้วสี่สองดูแล้วสี่สามดูแล้วนะครับผมครบ อ่าแปดห้าเนี่ยมันใช้ไม่ได้ว่ะทุกคน นะมันใช้ไม่ได้นะ นะมันใช้ไม่ได้นะ เอาเอา เอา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 นะเอานะเอาเอานะเอานะเอานะเอาเอา โอเคก็คลิปนี้ก็ เนอะก็น่าจะเนอะ ก็น่าจะ เอ่อฟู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 ปูมีปูมีโมโมซาสเนี่ย ว้ายลูกลูกลูก ชุดก็ทันไหมทันไหมเออทัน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 เออเออสไลด์สไลด์ โอเค ลุกขึ้นมาไอรอนแมน โอเคเก้า วาย ก็สำหรับวันนี้แค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ